มองเห็น สถูปของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรเนี่ยมองไปมองไปมองให้ดีนะตั้งใจมองนะตั้งใจมอง มองให้ดีมองให้ดี จะมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็จะเห็นนะ มองเข้าไปมองเข้าไปนะมองเข้าไป เดี๋ยว โน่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 เห็นไหมต้นต้นต้นโน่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 นั่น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 เออ เนี่ยจะโทษมันจะมีสอง ระบบหนึ่งคืออันของท่านพระสารีบุตรและอีกอันหนึ่งก็เป็นของท่านลานะนะ
แม่พูดเหมือนกัน
ตอนนั้นก็พอพระสารีบุตร นิพพานนะปรินิพพานก็พระจุนทะ นำเอา ธาตุของพระสารีบุตรมาถวายพระพุทธเจ้าเชตวันมหาวิหาร ก่อนสารีบุตรจะปรินิพพาน ก็มาทูล พระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร
สี่ร้อยสามสิบกิโล
วันที่พระสารีบุตร
ไกลที่สุด
ทูล ไปนิ
ร้อยสามสิบกิโล
บุตรเนี่ยท่าน กลับทูลลา แล้วก็ พระพุทธเจ้าท่านก็ให้พระสารีบุตรเนี่ยแสดงธรรม จงแสดง น้องๆของเธอก่อน ให้น้องๆของเธอเนี่ยได้ ได้ชมเป็นครั้งสุดท้ายนะในการแสดงธรรมก็คือแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ พระสารีบุตรแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เสร็จแล้วก็มาก้มลงกราบพระบรมศาสดา เมื่อกราบแล้วเนี่ยท่านถอยไปด้วยลีลาอันงดงามนะ พระสารีบุตรเนี่ยที่ตอนออกเนี่ยถอยหลังออก คานเข่าถอยหลังออกไป ไปจนถึงประตู พระพุทธเจ้าเสด็จมาส่งที่ประตูนะและนอกนั้นก็บริวารของพระสารีบุตรก็ ติดตามแล้วก็เดินทางจากนี้ไปเมืองราชคฤห์ ระยะทาง หกสิบโยชน์นะหกสิบโยชน์
เวียนกว่า
ก็ เดินทางกัน เดินทางจริงๆต้องใช้เวลาสองเดือนนะ เวลาสองเดือน
การทำความร่วมแบบที่ว่า
นี่คือคือ ความเป็นมา ของพระสารีบุตรของมหาโมคคัลลานะ ที่เสด็จดับขันธ์ขออภัยนะ แสดงยมหาปาฏิหาริย์เมื่อ มีเหตุการณ์